นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe
ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนจนไม่ได้เห็นหัวรัฐมนตรี <laughs> รัฐมนตรีก็เลยสั่งให้รายงานผล นะนะครับทำไมไม่เห็นหัวรัฐมนตรี รักษาการนายกภูมิธรรมมาพวกมึงไปอยู่ไหนกัน มึงไม่รู้เลยว่ากูเป็นรัฐมนตรีมึงไม่รู้เลยกูเป็นรักษาการนายกครับนักการเมืองบางคนก็จะไปตรวจสอบผู้ว่าเชียงรายทำไมไม่มาต้อนรับกูนะเออนะ นะรักษาการนายกก็มารัฐมนตรีมหาดไทยก็มานะครับแล้วกูมาถึงเชียงรายแล้วไม่เห็นหัวมึงเลย นะมึงอย่าลืมนะคนหนึ่งเป็นรักษาการนายกอีกคนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย แล้วผู้ว่าเชียงรายพวกมึงไปอยู่ไหนไม่เห็นหัวกูหรือไง นะหัวรัฐมนตรีนะครับไม่ใช่หัวดอ นะนะครับนะบางคนเห็นรัฐมนตรีนึกคิดว่าเป็นหัวหัวรัฐมนตรีไม่ได้ไปเห็นนึกว่าเป็นหัวดอนะครับนะ พี่เดมีแต่พูดความจริงนะครับไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านก็จบนะฮะนะครับนะครับชอบไหมครับ คิดถึงผู้ว่าน้ำอ่าผู้ว่าเชียงรายคนเดิมนะครับเชียงรายนี่แม่งอาถรรพ์คราวที่แล้วก็ นะทำทำอะไรนะอันนั้นก็ผู้ว่าแม่งเป็นฮีโร่แล้วคราวนี้ก็ผู้ว่าฮีโร่แล้วครับ ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนจนไม่ได้เห็นหัวรัฐมนตรี <laughs> รัฐมนตรีก็เลยสั่งให้รายงานผล นะนะครับทำไมไม่เห็นหัวรัฐมนตรี รักษาการนายกภูมิธรรมมาพวกมึงไปอยู่ไหนกัน มึงไม่รู้เลยว่ากูเป็นรัฐมนตรีมึงไม่รู้เลยกูเป็นรักษาการนายกต้องมารายการมารายงานเหตุการณ์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ นะกูสาขับเครื่องบงเครื่องบินไปนะอืม มาชี้แจงนะจุกรู นะครับนะ อะไรครับพูดถึงเรื่องลุงป้อมหน่อยพูดแน่ลุงป้อม นะครับลุงป้อมแต่งตั้งวันอยู่บำรุงลูกชายคุณเฉลิม นะครับนะใจถึงพึ่งได้ ให้ วันอยู่บำรุงดูแลการเลือกตั้งในกรุงเทพทั้งหมด ชนกับเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกล ก็ยินดีกับคุณวันอยู่บำรุงด้วยนะครับผมก็รู้จักกับคุณวันดีก็เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะ นะครับส่วนตัวก็เป็นพรรคเป็นพวกกันก็ ก็ยินดีกับป๋าวันนะครับ ป๋าวันเนี่ยเข้าใจนักเลงพรรคพวกเยอะ นะอ่านะครับเส้นทางนักเลงเส้นทางอะไรต่างเขาไม่ธรรมดาก็ป๋าวันก็ได้รับการแต่งตั้งจากลุงป้อมนะดูข่าวเมื่อเช้านี้ เป็นผู้ดูแลการเลือกตั้งในกทม นะครับผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปดูแลการเลือกตั้งบิ๊กแจ๊ส ที่จะลงนายกอบจปทุมหรือเปล่าเพราะปทุมตอนนี้ก็ป๋าชาญโดนใบเหลืองไปแล้ว ป๋าชาญคนที่ถือหางก็คือทักษิณชินวัตร เจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงอ่ะตามความเชื่อของประชาชนเขาเชื่อว่าทักษิณคือเจ้าของพรรค ส่วนอุ๊งอิ๊ง นายกรัฐมนตรีเขามองว่า นะครับเป็นตัวแทนของเจ้าของพรรคอันนี้ประชาชนเขาเชื่ออย่างนั้นนะ ส่วนคนพรรคเพื่อไทยจะเชื่อแบบไหนไม่รู้ว่าก็คือว่าคุณหนูอิง นะครับคุณหนูอิงก็คือนะตัวแทนของคุณพ่อ อ่าอ่าคุณพ่อทักษิณ นะครับก็ผบตรไปโดนกล่าวหาแบบนี้นี่มัน นะเจ็บกระดองใจนะผบตรคนปัจจุบันที่ต่อศักดิ์ก็ต้องรักลูกน้องนะครับ นะอย่าไปเข้าข้างคนที่ทำให้ลูกน้องเราตายลูกน้องเราไปบัตรหน้าที่ถูกยิงตายเราต้องเข้าข้างลูกน้องเรา เหมือนคมลนวิทย์นะครับ เออว่ายังไงครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับพี่น้องครับแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าดูอย่างเดียวครับพี่เดวอุตส่าห์เปิดประเด็นแล้วชี้เป้าแล้ว นะครับนะ ช่วยกันแชร์ครับแชร์ด้วยไม่ใช่ดูแม่งอย่างเดียวเปิดการมองเห็นอะไรกด subscribe กดกระดิ่งอะไรต่างๆทำอะไรได้ทำ นะเพราะสังคมแม่งต้องมีคนอย่างพี่เด นะอ่า อ่า ครับเออ อืม อืมชัดเจนนะ ครับ อืม อันนี้ก็ฝากบอกนะเนี่ยผบตรตกเป็นจำเลยกู และคดีนี้นะการจะเอาผิดนะอดีตผบตรอดีตอัยการอดีตตำรวจที่ช่วยเหลืออ่าผู้ต้องหาคดีบอสเนี่ยที่มีการฟ้องร้องเนี่ย ใช้เวลาสิบสองปีโอ้โห การจะเอาผิดผบตรอัยการใหญ่ๆโตๆเนี่ยโอ้โหแม่งนานนะสิบสองปีนะครับ เหตุเกิดตั้งแต่ปีห้าห้าอันนี้แม่งเท่าไหร่หกเจ็ด สิบสองปีถึงจะดำเนินคดีกับคนเหล่านี้คนแบบนี้แม่งใหญ่แม่งทั้งใหญ่ทั้งโตจริงๆอ่ะ แต่ถ้าแม่งใหญ่มากก็ศาลจำคุกแล้วแม่งก็นอนโรงพยาบาลตำรวจอันนั้นก็อันนั้นเขาเรียกว่าแม่งใหญ่จริงๆทำอะไรแม่งไม่ได้เลย ไม่มีอะไรทำอะไรกูได้ไม่มีใครทำอะไรกูได้ เดี๋ยวนี้แม่งต้องร้องอ่ะแม่งทั้งรวยทั้งใหญ่ทั้งมีอำนาจทางการเมืองอันนั้นก็ให้มึงเลวชั่วแค่ไหนมึงก็นอนโรงพยาบาล อ่าเพราะอะไรเพราะมึงทั้งรวยทั้งใหญ่ทั้งมีเส้นเป็นเจ้าของพรรค อืม พี่น้องว่าสิ่งที่พี่เดพูดนี่แม่งถูกต้องไหมหรือว่ากูพูดแล้วแม่งแบบไม่ไม่ไม่ถูกต้องก็แสดงความคิดเห็นมากูอยากให้บ้านเมืองแม่งดีขึ้น นะครับคิดดูดิ เนี่ยผบตรที่ถูกกล่าวหาว่าช่วย ช่วยผู้ต้องหาในคดีขับรถชนนายดาบวิเชียรตายเนี่ยสิบสองปีเพิ่งถูกดำเนินคดี นะครับนะก็ยังไงก็ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะขอบคุณสำนักงานปปช ขอบคุณอัยการสูงสุดที่ว่ายังกล้าฟ้องอัยการใหญ่ๆยังกล้าฟ้องตำรวจใหญ่ๆนะที่ ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันเป็นขบวนการ ร่วมกันเป็นขบวนการช่วยเหลือเปลี่ยนพยานหลักฐานจากความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะให้เหลือเจ็ดสิบกว่า ความเร็วแม่งหายไปร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเหลือ เจ็ดสิบกว่าต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดเมื่อต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดคดีความเร็วแม่งก็หลุดไป นะเพราะเงิน ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์ประเภทนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทย นะเราไม่รู้ว่าทำไม เขาเหล่านั้นถึงถูกกล่าวหาว่าช่วยกันเปลี่ยนพยานหลักฐานด้านความเร็วเพื่อช่วยผู้ต้องหาเราไม่เข้าใจนะ เราไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถูกกล่าวหาว่า เป็นกระบวนการช่วยเหลือเปลี่ยนพยานหลักฐานด้านความเร็วเพื่อช่วยผู้ต้องหา อันนี้เราไม่ทราบ พี่น้องทราบไหมว่าเขาทำไปเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะ ว่าเขาเหล่านั้นทั้งอัยการทั้งตำรวจเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่า นะเป็นกระบวนการช่วยเหลือเปลี่ยนพยานหลักฐานด้านความเร็วเนี่ย เขาทำไปเพื่ออะไร เพื่อชาติ เพื่อประชาชนหรือเพื่ออะไรเราเราไม่ทราบ เราก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาแล้วกันให้เราไปคิดเอาเองในใจ นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่า เขาทำเพื่ออะไรกันหรือเขาทำจริงหรือเปล่าหรือเขาถูกใส่ร้ายก็ว่ากันไป นะอืม รายละเอียดนะครับในคำฟ้องที่ผมอ่านจากสำนักข่าวอิสลาเขาบอกว่าจำเลยทั้งแปดได้กระทำความผิด จำเลยที่หนึ่งถึงสามได้อาศัยโอกาสที่ตนเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายก็คือเป็นตำรวจ นะ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบร่วมกับจำเลยที่สี่ถึงเจ็ด นะครับสมคบกัน วางแผนโอ้โหกูฟังแล้วกูนึกว่าวางแผนจับคนร้ายนะ วางแผนร่วมกันเปลี่ยนแปลงความเร็วเอาตายห่าแล้วครับ กูนึกว่าพวกมึงเป็นตำรวจเป็นอัยการเนี่ยวางแผนจับคนร้าย นะครับแต่คำฟ้องเนี่ยเขาบอกว่าวางแผนร่วมกันเปลี่ยนแปลงความเร็วของรถยนต์อ้าว ชิบหายแล้วสิจ๊ะแม่เจ้าเอ้ย นะร่วมกันเปลี่ยนแปลงความเร็วรถยนต์คันที่นายวอแหวน นะอ่านะครับนายวอแหวน ขับขี่ในวันเกิดเหตุเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์คันที่ดาบตำรวจวอแหวนเหมือนกันอ่าเฮียวอเหมือนกันเลยขับขี่จนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายและดาบตำรวจวอแหวนถึงแก่ความตายโอ้ย ขับรถเร็วชนคนตายแล้วก็ไปวางแผนกันอ่าเปลี่ยนแปลงความเร็วโอ้โหแบบนี้เขาเรียกว่าเทพไหมสมมติว่าทำจริงเนี่ย เขาเรียกว่าเทพหรือมารอันนี้กูไม่รู้นะเนี่ยนี่ในคำฟ้องนะเนี่ยเอาจากอ่านะโอ้โหเรียกว่าอะไรครับ เป็นตำรวจเป็นอัยการไปร่วมกัน วางแผนเปลี่ยนความเร็วอะนะโอ้โห นะครับ อืม โดยการเปลี่ยนความเร็ว ของรถยนต์ตามรายงานการการการตรวจพิสูจน์ของกลุ่มงานตรวจทางเคมีฟิสิกส์กองพิสูจน์หลักฐานกลางเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ห้าห้า ซึ่งมีพันตำรวจเอกทอธงเป็นผู้จัดทำรายงานไว้ว่า รถยนต์คันที่นายวอแหวนขับขี่มีความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรโอ้โหมึงจะขับไปหาพ่อมึงแหละ ขับรถอยู่แถวทองหล่อนี่แม่งในเมืองนะมึงขับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่มึงยังรีบไปหาพ่อมึงนะ นะหรือว่าพ่อมึงรออยู่นะครับนะ นะครับนะ นะครับมีความคลาดเคลื่อนมากขึ้นหรือน้อยลงประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือความเร็วที่เขาพิสูจน์มาแล้วความพิสูจน์หลักฐานคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คลาดเคลื่อนบวกลบไม่เกินสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรากฏจำเลยทั้งแปดได้ร่วมกันเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐาน จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเสกใหม่ครับทำพยานหลักฐานใหม่นะครับนี่ตามคำฟ้องนะเขากล่าวหานะ เหลือความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่พวกมันวางแผนกันไว้ โอ้โหฟังแล้วแบบไง กูไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้จะเป็นตำรวจกูไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้จะเป็นอัยการถ้าสิ่งที่ สิ่งที่บรรยายฟ้องเป็นความจริงเนี่ยกูโอ้โห สงสารประเทศไทย กูอยากจะพูดอย่างนั้นน่ะพี่น้องคิดเหมือนพี่เดไหมล่ะ นะฟังเสร็จแล้วก็พิมพ์ด้วยนะแสดงความคิดเห็นด้วยว่าโอ้โหนี่บ้านเมืองแล้วนะ บ้านเมืองเรามีขื่อมีแปร คนระดับอัยการคนระดับตำรวจถูกฟ้องว่าร่วมกันวางแผนเปลี่ยนพยานหลักฐานเพื่อช่วยผู้ต้องหาจุกรู นี่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนะครับ ต่างชาติบางคนบอกว่าเป็นประเทศที่เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างถ้ามากพอ จุกรู ดังนั้นประเทศเรานี่ถ้าเงินแม่งมากพอเราสามารถที่จะเปลี่ยนความเร็วก็ได้เปลี่ยนตัวผู้ต้องหาก็ได้ เปลี่ยนผลการสั่งฟ้องก็ได้อย่างนั้นหรือ นะครับแล้วยังมีคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคดีนี้นะครับนะที่อัยการสูงสุดเขาฟ้องเนี่ย โอ้มันวางแผนกันเอาจะเราเดี๋ยวเราต้องการจบที่ชั้นอัยการเราไม่ต้องการไปถึงศาลโอ้ยมึงกำหนดสามารถกำหนดกระบวนการยุติธรรมได้ว่า